ค่ะวันนี้นะคะประจุมา ชมสวนป่ามาเดินดูเห็ดที่สวนป่านะคะ พอดีมาเจอ อันนี้แถวนี้เป็นไม้วงก่อ ลุงมาเจอเห็ดทรัฟเฟิลนะคะเดี๋ยวจะตามไปดูว่าที่ลุงเจอ เห็ดทรัฟเฟิลเขาเกิดอยู่ยังไงสวัสดีค่ะคุณล
ครับ สวัสุดีครับบ้านสวนลุงหนวดปะอาวเนาะ
ง ค่ะ
วันนี้พากันมาสวนป่าเจ็ดไร่
ค่ะคุณลุงเจอ
สวนป่าเจ็ดไร่นี่ก็อยู่ห่างจากบ้านสวนลุงหนวดปะอาวแค่ประมาณร้อยเมตรข้ามคลอง มา ก็เป้าหมายก็ ซื้อป่า เดี๋ยวซื้อป่าไว้ คือเขากำลังจะล้างป่าและเขาจะทำเป็นที่โล่งๆเพื่อประกาศขาย พอเรารู้ข่าวแล้วก็ อยากได้อะเคยขอพ่อปู่ไว้คือตรงนี้อ่ะเป็นแหล่งที่เกิดเห็ดเยอะแยะมากมายเลยที่เราเคยเดินเมื่อหลายปีก่อน ก็เดินมาทุกปีแหละ ก็ ยังพยายามจะรักษาครับเดี๋ยวจะเอาเชื้อตอนนี้เราก็ทำอยู่ก็คือเอาเชื้อมาใส่ นะ
มีเห็ดมันปูเยอะเลยนะลุงเนาะแถวนี้เนาะ
อ่าเห็ดมันปูก็เกิดเยอะเลย
ค่ะ
อ่าตอนนี้ ก็เป็นตัวใหม่ที่จะนำเสนอ คือถ้าเราตามข่าวกันเนาะเมื่อสักสามปีที่แล้วเนี่ย จะมีข่าวที่น่าตื่นเต้นอยู่เรื่องหนึ่งคือการค้นค้นพบเห็ดทรัฟเฟิลในประเทศไทย เริ่มข่าวแรกที่ดอยอินทนนท์เนาะ เป็นป่าเอ่อ ป่าอนุรักษ์ ทีนี้ ก็มีข่าวที่สองพบที่สุรินทร์ พบที่สุรินทร์ คือจะคือลักษณะของตระกูลเห็ดทรัฟเฟิลนี้ต้องต้องทำความเข้าใจกับมันนิดหนึ่งคือจะเป็นก้อน เป็นลูกก้อนกลมๆ
อืม
แล้วก็จะฝังดินในต่างประเทศเนี่ยเป็นเห็ดที่มีราคาสูงมาก นะ อ่านี่แหละทีนี้ไอไอตัวตัวที่สองที่เจอที่สุรินทร์ตอนนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ นี่บ้านเราเมืองอุบลเนาะ
เหมือนกันใช่ไหมคะลุง
อ่าตระกูลประเภทเดียวกันกับที่ อ่าดรอานนท์เอื้อตระกูลกำลัง
สนใจอยู่เนาะ
เอ่อ ทำงานวิจัยกันอยู่ว่ามีค่าทางยาอะไรบ้างแต่ว่าเขายืนยืนยันไว้แล้วว่าเออมันใช่แหละตระกูลทรัฟเฟิล
อันนี้ดอก
แล้วก็ลักษณะการใช้ก็ก็น่าจะใช้แบบ
ดอกแก่มัน
อ่า เห็ดทรัฟเฟิลต่างประเทศอ่ะ คือตัวนี้เนี่ย การนำมากินเป็นอาหารไม่ใช่กินอิ่ม <laughs> ไม่ใช่กินให้อิ่มนะฮะเพราะว่าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันเป็นตระกูลต้องการเอากลิ่นมันก็คือเป็น เป็นกลิ่น เหมือนพวกซอสพวก น้ำมันอะไรที่ปรุงอาหารแบบทางทางยุโรปเขาทำก็ ราคากิโลนึง เป็นล้านก็มีเป็นแสนก็มีมันมีหลายสายพันธุ์ครับแต่นี่เราก็มาเรียนรู้ว่า เออโชคดีที่จริงๆเนี่ยมันก็มีของมันในธรรมชาติแหละแต่ว่า
เราไม่รู้จักใช่ไหมคะลุง
ด้วยความไม่รู้ ไม่สนใจ เห็นก็ เดินเตะเล่นเดินหนีไปเพราะว่าพ่อแม่ไม่พากินเนาะมันผู้บุตรไม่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 บอกว่ามันกินได้เพราะว่า งาน อ่าเขาเรียกว่า หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนี่ยมันก็แล้วแต่ท้องถิ่น ทีนี้ เรามาเรามาได้องค์ความรู้กันแล้ว เอ่อ เริ่มต้นปีนี้ลุงหนวดก็เริ่มต้นว่าจะมองหาดู ว่าสภาพการเกิดเป็นยังไง ในป่าทางอุบลมีไหมก็ปรากฏว่าค้นพบแล้ว ชนิดเดียวกันกับที่
สุรินทร์เลยค่ะ
ออกงาน ที่ยอมรับกันทางสุรินทร์ นะ นี่ก็สรุปว่ามีทั่วไปแหละภาคอีสานแต่การมองหานี่ก็ การหาเห็ดตัวนี้ มันจะยากหน่อยเพราะว่า มันจะมีมันจะมีที่เราเห็นเห็นนะที่เรียกเอ่อ น่าจะเป็นเป็นทรัฟเฟิลเหมือนกันแต่ว่าเป็นตระกูลที่ ที่ยังไม่มีงานวิจัยเหมือนกันแหละ มันจะเป็นเห็ดก้อนกรวด นะเห็ดก้อนกรวดเป็นเหลืองๆกลมๆอ่าเขาจะ
ใช่ที่เป็น แต่นั้นเขาเอามาตากแห้งอะเนาะ
เขาเขาจะอยู่ผิวดิน ตัวเห็ดก้อนกรวดเนี่ยเท่าที่ศึกษามาเขาก็บอกว่าทางเยอรมัน ทางต่างประเทศทางยุโรปเนี่ย เขาก็นำมาทำซอสเหมือนกันผ่าแว่นแว่นแว่นแล้วก็ตากแห้งแล้วก็มาบดแล้วก็ ไปผสมกับน้ำมันมะกอก ก็สำหรับไว้เหยาะปรุงอาหารให้ได้กลิ่นเห็ดให้ได้ความหอมเห็ด นะเพราะเห็ดพวกนี้เนี่ยมันไม่มีเนื้อมีหนังแบบเห็ดละโงกเห็ดปวกเนาะ เพราะไอ้พวกนั้นกินอิ่มอันนี้กินเป็น กินเป็นกลิ่นเป็นเป็นอะไรเครื่องปรุง ทีนี้อ้าวเราพากันมาดู นี่ลักษณะอย่างนี้ฮะ ครึ่งหนึ่งของเขาก็จะอยู่ในดิน นะจะโผล่ขึ้นมาไม่ใช่ทั้งตัว โผล่ขึ้นมาครึ่งเดียว ทีนี้ไอ้คลิปที่เราดู องค์ความรู้จากดอยอินทนนท์เนี่ย มันไม่ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะมันต้องขุดเอาเลย
อืมคืออยู่ใต้ดินเลย
อ่าใช่เขาขุดไปประมาณยี่
แล้วจะสังเกตได้ไง
ฝังอยู่ยี่สิบเซนอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทางยุโรปถึงราคาแพงคือมันอยู่ใต้ดินเขาใช้ใช้หมู ใช้หมูเป็น หมูตัวเมียเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้จะมันจะมีกลิ่นเหมือนฟีโรโมน ของ ของไอ้น้ำเชื้อเพศผู้
อ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวเขาจะใช้หมูตัวเมียมาคุยหาแต่ทีนี้
ืม
หมูนี่แม่นยำมากจมูกเขาดีในการ เพราะเขาเกี่ยวกับฟีโรโมนเนาะเกี่ยวกับกลิ่นผสมพันธุ์ แล้วหมูจะหาเจอเร็วเจอปั๊บหมูจะกินเลย ก็เลยเป็นเป็นปัญหา
โอ้นี่นี่นี่เยอะอยู่นั่น
เป็นปัญหาในการค้นหา นะฮะดูดูสภาพ
นี่ก็ขึ้นมานิดนึง
เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวไปจุหงายกล้องขึ้นไปให้เห็นสภาพป่านะ เท่าที่เราเห็นเนี่ย ห่างไปทางเนี้ยขวามือเราจะมีต้นพยอมใหญ่ ห่างอยู่สักประมาณแปดเมตร
ข้างหน้าเลยเนาะ
นะ และนี่ซ้ายมือนี่ก็มีพยอมพยอมใหญ่เหมือนกัน ก็ห่างไปประมาณห้าเมตร
นี่ค่ะ
แล้วก็
นี่
ในในระหว่างเนี้ยมีไม้วงก่อ เป็นไม้ป่า อีสานนะฮะไม้พวกนี้จะมีอยู่ทั่วไปในป่า ป่าประเภทป่าดงอ่ะ
ป่าเบญจพรรณนะเนาะ
คือคือ คืออยู่ในพื้นราบ
ค่ะ
ป่าเป็นดงในพื้นราบไม่ใช่เป็นเขา นะฮะ เพราะฉะนั้นดูลองดูภาพบรรยากาศทีนี้ลุงหนวดลองเดินออกไปด้านนอกที่ที่มันมันโล่งเนาะที่เขาเขาถางแล้วล่ะเขาทำประโยชน์ละ เขาไอไอป่าที่จะหายไปหายไปเพราะอย่างเงี้ยเขาก็มาถางเอารถไถเข้ามาใส่ทำประโยชน์ ลุงหนวดลองไปเดินหาดู ไอ้ตรงนี้จะโดนแดดเยอะมันจะโปร่ง เขาก็ถางแล้ว แต่ไม่ไม่เห็นนะฮะไม่เห็น เดินเดินทั่วแล้วไม่เห็น เพราะฉะนั้นเวลาบริเวณที่เกิดมันจะอยู่ในร่มไม้ซะมากกว่านะเท่าที่พบ เอ่อ รอบที่แล้วก็พบอยู่ลักษณะการเกิดก็อยู่ลักษณะตำแหน่งแบบเนี้ย เอาเราลองมาดูมาดูรูปแบบ อันนี้อันนี้เป็นดอกแก่ เนาะ ดอกแก่ อันนี้ไอ้พวกเห็ดพวกนี้เป็นไมคอร์ไรซานะฮะตระกูลไมคอร์ไรซา เนี่ยแก่ผุละ เนี่ยข้างในนี่นี่ก็คือภายในของเขา
อันนี้ขยายพันธุ์
อ่าไอตัวนี้เนี่ยเอาไปขยายพันธุ์ได้นะ ก็จะเป็น เนี่ยลองลอง ก็คล้ายๆเม็ดกรวดเหมือนกันแต่เม็ดกรวดขนาดเล็กมันจะต่างกับไอเห็ดก้อนกรวด อันนี้จะเป็นกรวดเล็กๆละเอียด นะจะเห็นเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นเม็ดเม็ด ตำแหน่งที่ปลายมีดชี้ นะฮะ ลองสังเกตดู นี้เราก็จะเห็นมันเป็นสีขาวๆฟ้าๆนี่ก็คือคือไอ น่าจะเป็นสปอร์ละเป็นผงฝุ่นผงสปอร์ภายใน ไอตัวนี้ สังเกตดู ขนาดแก่จัดอย่างนี้แล้วเขาไม่เขาไม่เป็นฝุ่นแตกเหมือนเห็ดก้อนกรวดเห็ดก้อนกรวดที่เราเห็นที่ที่มันลอยผิวดินเวลานั่นมันแตกเห็นเป็นฝุ่นเหลืองๆแบะออกอยู่ไอ้นี่ไม่แบะจะอยู่ลักษณะเดิม
ค่ะ
นะฮะ นี่เห็ดแก่
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
บักบก มีต้นกระบอกอยู่
แล้วลงไปที่ตรงใต้ๆมันมันก็จะมาจากรากไม้นะฮะมันคือคือถึงได้สรุป ไอ้จากที่งานวิจัยของเขาเขาก็คือคือมัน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 ถูกต้องตรงกันเลยว่า มันเป็นเห็ดเอ่อไมคอร์ไรซาซึ่งผ่ากับรากไม้
ลองเอามีดขี้ดูสิ
นะฮะ อันนี้ดอกแก่จัดอันนี้ดอกแก่จัด
จะดูว่าเขาเขาถึงตรงไหน
นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแยกไป อันนี้ไปทำเชื้อ ไปเก็บสปอร์ละ เนี่ย แก่จัดเขาก็ยังเป็นคืออันนี้จะสังเกตได้อย่างนึง จะไม่กลม นะฮะเป็นก้อนเฉยๆใช้ใช้ใช้คำว่าเป็นก้อนแต่แต่ไม่กลม
รูปร่าง รูปร่างอิสระ
นะ อันนี้อันนี้ยังไม่แก่ลองลองแงะดูกันนะ
ลองแงะดูว่าเขาอยู่ถึงรากอะไรเนาะ เออ อ๋อเขาก็ลอยเหนือผิวดิ
เนี่ยจะจะมี ก็คือพูดง่ายๆนะลักษณะของเห็ดเนี่ย เอ่อพอถึงฤดูที่เหมาะสมเขาจะสร้าง สมมุติว่า คือตระกูลไมคอร์ไรซาเนี่ยเขาเขาจะ สร้างแผ่นฟิล์มเป็นเส้นใยเคลือบอยู่กับรากไม้ แล้วพอถึงฤดูฝนปั๊บ เนี่ยมันจะมีสี สีแบบเชื้อรา
ที่เขาไปอยู่เมื่อกี้
อ่า ที่ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม ก็คือมันปลายรากฝอยของเขาเนี่ยที่จริงตัวตัวเชื้อราจริงๆเนี่ยมันจะเกาะรากใหญ่กว่านี้ แต่เวลาเจริญออกมาเนี่ยในฤดูฝนที่มีความชื้นเหมาะสมเขาก็จะ มาที่ปลายรากเดินเส้นใยออกมา ลักษณะการเป็นดอกเห็ดก็คือ เอ่อ เมื่อถึงฤดูกาลที่เขาอาศัยอยู่กับรากใช่ไหม โดยปกติหน้าแล้งเขาก็เหมือนกับจำศีลพักตัวอยู่ พอถึงฤดูฝนมีความชื้นอุณหภูมิเหมาะสมเขาก็จะสร้างเส้นใยแผ่ไปรัศมีไกลมาก เป็นร้อยเมตรก็มี นะฮะคือไปหาอาหารออกไปหาอาหารเส้นใยออกไปหาอาหาร พอได้อาหารคล้ายๆว่าเจริญเติบโตพอแล้วเขาเส้นใยเขาจะมารวมกัน หลายๆเส้นใยเป็น เป็นร้อยๆเนี่ยมารวมมามัดกันเสร็จแล้วก็ เกิดกระบวนการ ส่งอาหาร สร้างดอกขึ้นมาก็จะเป็นดอกพวกนี้ขึ้นมาให้เราเห็น นะ เพราะนั้น ตัวนี้แหละลักษณะขนาดเนี้ยเขาจะเอาไป ทำปรุงอาหารทีนี้วิธีการปรุงอ่ะบ้านเราไม่เคยกิน เมื่อไม่เคยกิน
ลุงผ่าลุงผ่าไหม
พ่อแม่ พ่อแม่ก็ยังไม่ได้ทำเมนู
สักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
หาดอกเล็กๆนะ
เดี๋ยวได้อันนี้อันส่วนตัวนี้ขึ้นเป็นกลุ่มเลย นะ ลักษณะก้อนจะไม่กลม ให้
อืมอันนี้เป็น
ให้ดูให้ดีนะฮะมันจะออกสีเหลืองอมขาวขาวอมเหลือง แล้วก็ไม่กลม จะเป็นก้อนๆวันก่อนบอกคุณแสงบอกคล้ายๆเออเออว่ามันไม่พอ <laughs> ถ้าของดี
อู้แต่นี้เยอะเลยเนาะนี่เนาะตรงนี้ก้อนนี้
นะ มาดู เนี่ยไปจะ
เออนี่เห็นไหมเนี่ยเขา
เนี่ยมันการเหมือนกันรวมเส้นใหญ่เลยเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหม รวมเส้นใหญ่มา ทีนี้ก็เป็นเห็ดเอาเห็ดออกไป
ตรงนี้จะมีมีเส้นใหญ่เหลืออยู่
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขุดดูข้างใต้
นี่ นี่ไงนี่มันมี
อ่า เป็นเส้นใยของเห็ด ที่มารวมตัวกันมันก็จะ คือเขาจะ เหมือนกับจะรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับราก
รากไม้
อ่า
รากฝอยอะเนาะที่เขารวม
อ่าใช่
เนี่ย
เนี่ย ก็คือ นี่เป็นคำตอบ ให้เข้าใจได้ว่า เห็ดไมคอไรซาตระกูลไมคอไรซาก็คือเชื้อราเขา พึ่งพาอยู่ร่วมกับรากไม้และความสำคัญของ เชื้อเห็ดไมคอไรซาก็คือ เขาต่างพึ่งพาแลกเปลี่ยนอาหารซึ่งกันและกัน
อันนี้เขาดอกยังอ่อนๆอยู่
อืม ลักษณะของรากไม้ที่มา ที่พาเชื้อเนี่ยที่เขาพึ่งพากันอยู่กัน อันนี้มันเป็น คือตำแหน่งปลายฝอยมาแล้วถ้าหากว่า เขาไล่ไปถึงตำแหน่ง โคนราก ที่เป็นรากฝอยใหญ่เนี่ย มันน่าจะเป็นปม
ค่ะ
เราเข้าใจ ลักษณะวงจรชีวิตแล้ว ถ้าหากว่า เรามีเครื่องมือมีไอ้ กล้อง
ส่องดูใช่ไหม
นะมีกล้องไอ้
จุลทรรศน์
จุลทรรศน์ส่องเนี่ยเราก็จะเห็นปุ่มเห็นปม เราเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ ตรงนี้ นี่ก็ดอกหนึ่ง
ตรงนี้ถือว่ากลุ่มใหญ่แล้วเนี่ย
ด้านล่างครับ
เนี่ยตัวนี้สวย อันนี้ อันนี้สวย
เนี่ย
ค่ะ นู่นอยู่ข้างนู่นอันนึง
ลักษณะจะคล้ายๆกัน
อืม
มีก้อนใหญ่เลยนะเนี่ย มีโผล่เห็นไหมเรา
ตัวเล็กนึกว่าก้อนเล็ก
เราเห็นเราเห็นแค่นี้ แต่จริงๆส่วนหนึ่งก็คือ
ฝังดิน
เกินประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ฝังดิน
ครึ่งหนึ่ง เนี่ยพอเราหงายขึ้นไปปั๊บเราจะเห็นรากไม้ตัก มาด้วยกันเนี่ย
ตัวนี้ชัดเจนดี
มากับรากไม้รากที่เป็นรากฝอย จะลองดูว่าลึกๆมันจะมีไหม สรุปว่าไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้จะฝังดินไม่ลึกแต่อยู่ผิวดิน แต่ไม่ลอยขึ้น ไม่ลอยลอยขึ้นทั้งดอก ส่วนก้อนนี้
อันนี้ก็แก่ละ
เห็นไหมเห็น รากไม้ที่มาส่ง
ก็เป็นสีเหลืองๆติดอยู่นะ
อืม ตัวเนี้ยมันก็คือดินไมคอร์ไรซาที่เราสามารถจะไป
ต่อเชื้อเนาะ
ย้ายไป ใส่เพราะว่าสปอร์เนี่ย มันมีสองประเภท คือสปอร์สปอร์ที่ดอกเห็ดใต้ครีบดอกเห็ดกับสปอร์ที่เส้นใหญ่ เขาเรียกอะไร นั่น
เอ็กโตเอนโดเหรอ
ไม่ใช่คือเขาเรียกสปอร์ที่ที่อยู่กับเส้นใย อ่านี่นะนี่อยู่ข้างใต้ได้ไหมเกิดขึ้นมาที่นี่ ที่เรา มองไม่เห็น อืม อันนี้ก็อีกดอก
เขาคงดันขึ้นมาเหมือนกันเนาะ
อืมตอนตอนเล็กๆเข้าใจว่าจะฝังอยู่ข้างใต้เลย ตอนนี้เป็นดอกอ่อน นี่
มีมีเห็นไหมดอกดอกอ่อนๆเขายัง
นี่ นี่ ดอกอ่อนที่อยู่ข้างล่างดอก
ดอกเยอะขุดเยอะอ๋อยังไม่ได้ ได้แค่นั้นนะ ก็เป็นรากยาวนี่ไงราก
ที่เวลาเจริญเจริญนะตามปลายรากฝอย
อืม
แต่ว่า ตอน ตอนจับตัวอยู่เข้าใจว่าน่าจะจับ อยู่กับ รากฝอยที่ใหญ่กว่านี้
นี่
อ่า นี่ดอกอ่อน อืมนี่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  นี่ฝังอยู่อยู่ใต้ดินแต่ผิวดิน ฝังก็ฝังไม่ลึกเนี่ย เนี่ย ตัวนี้เราจะไม่เห็นเลย
อืมยังไม่ดันขึ้นมาเนาะ
อ่า นี่
อืม
มีสองลูกลูกหนึ่งอยู่ข้างใต้ลูกหนึ่งขึ้นผิวแล้ว เดี๋ยวอันนี้อยู่ในอยู่กับในดินเลยทั้งหัว เนี่ยเราจะเห็นรากไม้เห็นนะ เขา พากันมาส่งความเจริญ
ชุดนี้ต้องลองทานแล้วมั้งเนาะ
จะทดลองชิม
ก็ถือว่าได้เยอะนะนี่ลุง <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องปีหน้าเรามาดูใหม่ ว่าเขา ไปยังไงมายังไงอีก แฮนด์เมดค่ะ
สรุปว่าเขาอยู่ไม่ลึกอยู่ผิว
ค่ะ
เนาะโอเควันนี้เราก็ได้ หนึ่งองค์ความรู้ ทีนี้เหลือแต่ว่า ความสำคัญเนี่ยคร่าวๆที่ฟังจากดร.อานนท์ ว่าเพราะว่าดร.อานนท์เนี่ยเขาจะศึกษา ความสำคัญของเห็ด หรือดร.อานนท์เนี่ยจะผ่าน อาจารย์ดร.อานนท์เนี่ยเขาผ่านในเรื่อง เห็ดอาหารมา เป็นผู้เชี่ยวชาญมา
เห็ดอาหารเห็ดยาอาหารใช่ไหมคะ
ทีนี้ ดร.ก็ไปศึกษาเรื่องพวก คุณค่าทางยาของเห็ด งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้อง ติดตามขอความรู้จากดอกเตอรท่านว่า สรุปแล้วท่านบอกคร่าวๆมาแล้วบอกว่ามันจะเป็น เห็ดที่มี
ต้านอนุมูล
ค่าทางยาต้านรักษามะเร็ง
อ๋อค่ะ
นะ ถ้าหากว่าคร่าวๆคือบอกรักษามะเร็งก็คือโรคที่รักษาไม่หาย เห็ดเนี่ยมีความสามารถ ในการ สร้างตัวยารักษา มนุษย์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ตระกูลเพนิซิลลิน ตระกูล ไมซิน พวกเนี้ย ผลิตมาจากเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นเชื้อราสร้างโรคครับผม
อ๋อที่เป็นยายา มาลาเรียอะไรพวกนี้อะเนาะ
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเชื้อราเห็ดเนี่ยสามารถกำจัดพลาสติกได้เรากำลังวิจัยแล้วก็สำเร็จเข้า ได้องค์ความรู้มาแล้วว่า
ย่อยสลายพลาสติกนั่นเหรอ่
ใช จากปกติที่บอกว่า ร้อยปีเนี่ยมันจะเหลือแค่ยี่สิบปีสิบปีเพราะว่า
อื ม
ไอ้พวกเชื้อราเห็ด บางทีมันก็พัฒนาตัวเองเพราะว่าไม่มีป่า ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรที่จะเป็นอาหารเขาก็พัฒนาไปกินไมโครพลาสติกอ่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็เป็นที่น่ายินดีมากที่ว่า ก็อีกอีกตัวหนึ่งก็คือ ฮิโรชิมา ที่ไอเตาปฏิกรณ์ปรมาณูแตกเขาก็ใช้ใช้พวกเชื้อราเห็ดเนี่ย ไปกำจัดสาร
พิษสารเคมี
ไออ่า ไอเขาเรียกอะไร
ไปดูดซับแอบสอบมันเหรอ
อ่าไปไปดูดซับไอ อะไร พลังงานเขาเรียกเขาเรียกอะไร
กัมมันตรังสี
อ่ากัมมันตรังสี อ่าโอเคนะครับอันนี้เรื่อง เห็ดทรัฟเฟิลไทย อันนี้ดอกอ่อนที่ใช้เป็นอาหารใช้ทำยาส่วนตัวนี้ ดอกแก่ มีสปอร์แล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวจะ คงจะต้อง ศึกษาเรียนรู้เรื่องการสร้างสปอร์
อาจารย์บอกว่าเอาไปผัดใช่ไหมคะพ่อ
มัน ส่วนใหญ่ก็ยัง
หรือยังไง ไปกริว
ถ้าเขาทดลองชิมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะอาจจะฝานเป็นแผ่นๆแล้วก็กริลกับกระทะ
กริวใส่เอ่อ
กระทะเทฟลอน
เนยนะใส่เกลือใส่เนยพริกไทยอะนะอ่าโอเคค่ะ
เออ ต้องลองต้อง ครับผม
วันนี้นะคะขอบคุณลุงหนวดมากนะคะที่มาให้ความรู้เรื่อง เห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นเห็ดยานะคะที่มันมีคุณค่าทางยาแล้วก็ทางอาหารนะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจนะคะ ในสวนป่าเจ็ดไร่ของเรานะคะมาสำรวจปรากฏว่ามีนะคะ คุณลุงก็ได้ให้ความรู้เบื้องต้นไปแล้ววันนี้เราจะมาเก็บ บางส่วนออกไปเพื่อจะไปขยายเชื้อนะคะ ลุงก็จะเก็บดินด้วย
แล้ว แต่มีอีกวิธีหนึ่งคือเก็บ
ค่ะ
ดินบริเวณที่เกิดมันก็จะมีเชื้อ
ค่ะ
อยู่แล้ว
ค่ะ
เอาไปขยายร่วมกันกับสปอร์นี้
อ่าค่ะเราได้สปอร์แขไปด้วยเนาะ
นะเพราะอย่างน้อย เรารู้แล้วได้แล้วว่าดินที่เหมาะสมคือดินแบบนี้ เราก็เอาเขาไปเป็นตัวแม่เลย
สวยมากเลยดิน
อืม แล้วมันมีรากไม้ติดไปด้วยเนี่ย ที่เขา เคยเกาะอยู่นี่แหละ
เขาจะได้
มีเชื้ออยู่ที่รากไปด้วย
เจริญเติบโตเดี๋ยวเอาไปไว้ใกล้ๆสวนนะเนาะ <laughs> พอดี
อืม
บ้านสวนก็มีมีป่าแต่น้อยกว่าที่นี่นะคะที่นี่ก็จะเป็นป่าที่เรามาฟื้นฟูค่ะ
อ้าว โอเค
โอเคค่ะ
ไหลเดี๋ยว ครับผมสวัสดีครับติดตามกันต่อไปนะครับมีอะไรมาใหม่ๆมาก็จะมา
ขอบคุณนะคะลุงหนวดค่ะ ค่ะ
อัปโหลดขึ้นเป็นความรู้คุยกันสนุกสนานครับไม่
ค่ะ
ไม่ต้องซีเรียส
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะใครสนใจเห็ดปลวกเห็ดป่าเชื้อเห็ดปลวกเห็ดป่านะคะก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะคะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูกาล หาเห็ดนะคะเพราะนั้นนี่เห็ดบางชนิด เราไม่รู้เราก็ได้รู้แล้วนะคะคือเห็ดทรัฟเฟิลในเมืองไทยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ